สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญจน์สุดา ปานะสุทธะ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็หลังจากเลือกตั้งผ่านไปก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านเจษฎานะคะ นายกคนใหม่ของสมุทรสงครามนะคะ วันนี้นะคะก็ ไม่เจอกัน ตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จนะคะ ตั้งแต่กุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็หลายเดือนอยู่นะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ ได้มา พูดคุยนะคะกับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงครามอีกครั้งหนึ่ง หลายคนถามว่าจะทำอะไรต่อไปนะคะ ก็ กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็ได้พบปะนะคะ ไม่ว่าจะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ สมาชิกอบต.เพื่อนบ้านอะไรต่างๆนะคะ ที่ได้คุยกันบางท่านนะคะ ก็ บอกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่นะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางช้างนะคะ ก็มาชักชวนให้อดีตนายกนะคะ มาดูแล บ้านตัวเองบ้างนะคะ ซึ่งตำบลบางช้างก็เป็นตำบลเล็กๆนะคะ ซึ่งอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นเมืองเก่านะคะ คือ เราจะได้สโลแกนว่าบางช้างสวนนอกบางกอกสวนในนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเมืองต้นราชนิกูลนะคะ ซึ่ง เรามีของดีมากมายนะคะสำหรับตำบลบางช้าง แล้วก็หลังจากได้พูดคุยกับสมาชิก แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางช้างนะคะ ก็เลยได้ตัดสินใจนะคะว่า จะกลับมาดูแล ตำบลบ้านตัวเองนะคะ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในเดือน มกราคม 2569 นี้นะคะ ก็คร่าวๆที่กำหนดวันไว้ก็คือวันที่ 11 มกรานะคะ ก็ได้ตัดสินใจนะคะว่าขอมาดูแลบ้านตัวเอง หลายคนก็สงสัย เล่นระดับนายกแล้วทำไมมาเล่น อบต.นะคะ ซึ่งบางคนเขาก็บอกว่าเล่นสูงแล้วมาเล่นต่ำ ตรงนี้นะคะของ ดิฉันเองนะคะ ก็ไม่เคยคิดว่าตรงไหน สูงกว่าต่ำกว่านะคะ คืองานของแต่ละจุดนะคะ มีความสำคัญแตกต่างกันนะคะ ก็ตำแหน่งสุดท้ายที่ดิฉัน ก่อนจะมาเป็นนายกครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ นายกอบจ.ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลบางช้างนี่เองนะคะ หมู่ 8 บางช้าง เป็นผู้ใหญ่บ้านได้1 ปีนะคะ ก็เกษียณนะคะ ก็ได้ รู้จักงานของตำบลดีนะคะ ในลักษณะของงานกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ของสมาชิก ซึ่งจริงๆตามตำบลเนี่ยนะคะ ก็ มีความรักความสามัคคีนะคะทำอะไรก็จะร่วมกัน นะคะโชคดีตรงตำบลเนี่ยนะคะเขาจะมีพื้นที่ของเขาเองนะคะแล้วก็มีประชากรของเขาเองซึ่งผิดกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ เราไม่มีพื้นที่ของตัวเองนะคะตอนเป็นนายกอบจ.ไม่มีประชากรของตัวเองซึ่งทำงานค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าต้องดูแลทั้งจังหวัดนะคะ ทั้งจังหวัดเนี่ยนะคะ4 ปีเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะผลงานก็จะเกิดตามพื้นที่ต่างๆนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเป็นงบของอบต.บ้างเป็นอะไรต่างๆนะคะซึ่งทำงานแล้วจะเห็นผลงานเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันผิดกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะทำอะไรปุ๊บชาวบ้านก็จะเห็นทันทีว่าอ่ะ ใครเป็นนายกคนนี้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เป็นเรื่องของ ที่ตัดสินใจ กลับมาเล่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะเพราะจริงๆแล้วนะคะว่าดิฉันเองก็อายุพอสมควรแล้วนะคะปีนี้ก็อายุ 66 ปีแล้วนะคะคือถ้าอีก 4 ปีจะกลับไปเล่นอบจ.ก็คงไม่ไหวแล้วนะคะอีก 4 ปีก็จะ 70 นะคะคือช่วงเวลาเนี่ย เหลืออีกแค่ 4-5 ปีนะคะที่สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ที่จะทำงานได้ก็เลยตัดสินใจมาลง องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะก็วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบกันนะคะแล้วก็ ยังต้องประสานงานนะคะกับ ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ส่วนตำบลของจังหวัดทุกส่วนนะคะพวกเราก็จะร่วมทำงานด้วยกันนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาพูดคุย นะคะบางคนก็ถามว่า สอบตกแล้วเสียใจไหมบอกเป็นเรื่องธรรมดานะคะเพราะว่าดิฉันเองก็สอบได้สอบตกมาจนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะซึ่งจริงๆใจก็มีลักษณะว่าอยากทำงานเพื่อมวลชนนะคะเป็นงานสาธารณประโยชน์ซึ่งชีวิตนี้ ก็อยู่ตรงนี้มานะคะมาถึงณวันนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2535 นะคะจริงๆก่อน 35 ด้วยลงมาศึกษาหรือว่า มาช่วยชาวบ้านเนี่ยตั้งแต่ 2534 นะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ย30 กว่าปีแล้วนะคะซึ่งเราพอมีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ยังมี connection ในการทำงานนะคะซึ่งมาบริหารตำบลเล็กๆนะคะคิดก็ว่าน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะเพราะว่า ตำบลบางช้างนะคะโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลบางช้างเนี่ยงบประมาณน้อยมากนะคะเพราะว่าไม่มีธุรกิจอะไรเลยตอนนี้ รีสอร์ทอะไรต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ซบเซานะคะภาษีก็เก็บได้น้อยลงนะคะแล้วงบประมาณก็ไม่มากซึ่งจำเป็นต้อง ขอจากส่วนกลางแล้วก็จากแหล่ง ทุนอื่นๆนะคะซึ่งจะมาพัฒนาตำบลของเรานะคะครั้งต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าอยากจะทำอะไรให้ตำบลนี้นะคะแล้วก็ปัญหาของตำบลบางช้างมีอะไรบ้างนะคะซึ่ง ในคราวหน้านะคะก็จะรวบรวมรายละเอียดแล้วก็มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ดีใจนะคะที่ ได้กลับมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงครามอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ